สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stormgate กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Broken Crown นะครับ ซึ่งเราอยู่กับคุณ Warm Milk นะฮะเล่นเป็น Infernal Host สีน้ำเงินนะฮะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณ Imbombat นะฮะเล่นเป็น Infernal Host เช่นกันนะครับ แต่เป็นสีแดงนะอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะ ซึ่งฝั่งสีแดงก็เปิดเป็น Iron Vault ก่อนเลยนะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินก็เป็น Iron Vault เช่นกันนะครับผม แมตช์นี้ก็เป็น Inferno ปะทะกับ Inferno ด้วยกันนะ อ๋อลืมบอกไปนะ ผู้เล่นทั้งสองท่านนี้อยู่ใน league Diamond 2ด้วยกันทั้งคู่นะ D2 เจอกับ D2 นะDouble Iron Vault นะฮะในขณะที่ฝั่งสีแดง ตอนนี้ก็มีแค่หนึ่งที่นะ Iron Vault ที่นี่ก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่เอาไว้สร้าง unit ทหารราบแบบพื้นฐานนะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย โอ้โห เปิด Shroud ใช้ Effigy นะ Effigy ก็เป็น skill ที่สร้างขึ้นมาโดยใช้ความสามารถของ Shrine นะฮะหรือว่าฐานใหญ่นี่แหละนะของฝั่ง Infernal Host นะ เรียกลงมาเพื่อทำการขยาย Shroud นะฮะหรือว่าหมอกนะครับผม หมอก Shroud นะซึ่งมันก็ เป็น mechanic คล้ายๆกันกับของ คลิปของ Zerg นั่นแหละนะเพียงแต่ว่ามันจะมีโบนัสอย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะอย่างเช่น ทำให้ unit บางตัวอยู่ใน Shroud นี่มีความสามารถพิเศษจากการโจมตีนะเพิ่มเติมหรือว่าเคลื่อนที่เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ฝั่งสีแดงนะเปิด Fiend ออกมาก่อนเลยนะ ซึ่งสร้างมาจากการใช้ตัว ชื่ออะไรนะ Brute นะฮะ ใช้ Brute ในการ เขาเรียกว่าไง แยกร่างออกมา <laughs> เป็น Fiend นี่แหละนะฮะนี่ ตัวแตกออกมานะฮะ Fiend นี่เป็น unit ที่เหมาะกับการ scout ในช่วงต้นเกมมากๆเลยนะเพราะว่าเคลื่อนที่เร็วนะฮะ แล้วฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฮะเนี่ย ก็ต้องใช้ Fiend ในการวิ่งตามนะจังหวะนี้ ตรงนี้ โอเค Shroud Stone ฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหสร้างป้อมเลยนะ Shroud Stone นี่ก็เป็นป้อมปืนนะของฝั่ง Infernal Host นะ ถ้าเป็นในเกมเวอร์ชั่นระหว่างพัฒนาในตัว Shroud Stone นี่จะมีหน้าที่แค่ เปิดหมอกนะฮะเปิดเขาเรียกว่าไงนะแผ่ขยาย Shroud เพิ่มเติมนะก็คือไม่ได้ทำหน้าที่เป็นป้อมนะต้องกดอัปเกรดด้วยนะ แต่ว่าพอตัวเกมมันออกมาเป็นตัวเต็มแล้วก็กลายเป็นป้อมนะ ก็จริงๆก็ สร้าง Shroud ได้นะอันนี้อะไร Inferno Soul Flare Damage 40 นะฮะ อย่างไกลเลยเอ้ยอย่างเยอะเลยนะตรงนี้ฝั่งสีโอ้ฝั่งสีแดงทำลายต้นไม้นะเพื่อเปิด ทางมาสร้าง base 3นะจุดนี้นะ frame rate อาจจะตกหน่อยนะช่วงนี้ อันนี้ผมเปิดกราฟิกแบบ high นะยังไม่ถึงสูงสุดนะถ้าสูงสุดนี่ก็คือ ultra เลยนะ อันนั้นก็จะแบบกินสเปคขึ้นไปอีกนะเอาจริงๆ <laughs> Wellspring เอาไว้เติมเลือดนะฮะ Storm Deactivated Stormgate นะฮะ โอเค Stormgate ยังไม่เปิดทำงานนะครับผมจังหวะนี้ฝั่งสีแดงว่ายังไงเอ่ย Fiend มารออยู่หน้าบ้านนะฮะฝั่งสีน้ำเงินอย่างดีนะครับมีป้อมแต่ว่าป้อมยิงได้ไหมป้อมน่าจะยิงไม่ถึงมั้งเนี่ย ระยะไกลเกินไป
Dimensional rift detected. A Stormgate will activate soon.
จังหวะนี้ นี่ไง กำลัง เข้ามาระยะยิงพอดีนะแล้วตอนนี้ Stormgate ก็กำลังจะเปิดนะฮะ Stormgate ประตูฝั่งนี้นะครับผม ตรงนี้ไงเนี่ยโอ้โหฝั่งสีแดง เน้น scout เน้นป่วนนะฮะ แล้วก็มี Tribute Pile นะ Tribute Pile ก็คือ
A Stormgate has appeared.
Supply Depot ของฝั่ง Infernal Host นะฮะ แต่ Tribute Pile เนี่ยมันจะ spawn ตัว Gremlin ออกมานะฮะ เอาไว้โจมตีเอาไว้ทำเป็นป้อมไปป้องกันบ้านก็ได้นะตอนนี้ Stormgate เปิดแล้วนะฝั่งสีน้ำเงินหรือฝั่งสีแดงใครจะมาก่อนฮะ มีทราบ ตรงนี้โอ้โหฝั่งสีแดงมีก้อนแล้วนะฮะก้อน unit ปากงจักรนะฮะ กับ Brute นะครับผม ไปครับ Brute เข้ามาสับ Fiend ฝั่งสีน้ำเงินฮะแตกไปหลายตัวเลยครับจังหวะนี้แตกเรียบร้อยฮะจังหวะนี้เป็นฝั่งสีน้ำเงินเข้ามาตีนะสีแดงไม่ยอมนะครับจะเข้ามาตีด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เว้ยครับฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โหได้ไป3แต้มแล้วนะถ้าเก็บครบ4แต้มนี่ก็คือได้รางวัลนะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงโอ้โหต้องแย่งแต้มมาก่อนนะต้อง ตีให้เป็นสีขาวก่อนนะเนี่ยแล้วค่อยเก็บแต้มสีแดงนะฮะ ใช่ไหมเอ่ย นี่ไงใช่จริงด้วยนะ นี่ แต่ว่าถ้าหากว่าไอ้แถบสีฟ้าตรงนี้เนี่ยก็คือแถบเวลานะถ้าเวลาหมดแล้วยังไม่มีใครยึดได้เนี่ยก็ประตูมันก็จะปิดนะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงโอ้โหลง effigy เลยนะ แต่เนื่องจากว่าเป็น Infernal Host ด้วยกันทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้รับโบนัสด้วยกันทั้งคู่นะ ซึ่งผมจำไม่ได้นะว่า unit แต่ละตัวมันมีโบนัสอะไรบ้าง เอ๊ะเดี๋ยวนะ โซเบนอันนี้ไง on hit ถ้าหากว่า unit ตัวนี้อยู่ใน Shroud นะครับ ศัตรูจะติดสถานะ curse นะฮะซึ่งผมจำไม่ได้ว่า curse มันคืออะไรนะฮะ แต่ทีนี้ตอนนี้ฝั่งสีแดงได้ประตูไปแล้วนะครับผมเขาจะเอาอะไรเอ่ย อะไรอะเฟเรนโอ้โหเฟเรน unit support นะฮะ Inflict Pain Damage 8พอป้องกันตัวได้นะแต่ว่าเป็น unit ที่ เอามา heal นะ unit support นะครับ Brute โอ้ยังไม่มี research อะไรเลยนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน สีน้ำเงินอันนี้คืออะไรครับฝั่งสีน้ำเงินขยายฐานเพิ่มเติมแล้วใช่จริงด้วยอยู่นี่นี่เองนะบางทีเมาส์ก็ค้างนะเนี่ยแบบเลื่อนไปหน้าจออะไรเงี้ยscroll ข้างๆหน้าจออะไรเงี้ย Tribute Pile เอาไว้ทำ นอกจากเอาไว้เติม supply แล้วยังเป็นป้อมได้นะที่บอกไปนะนี่มันก็จะ spawn ตัว Gremlin ออกมานะ ถ้าใครที่เคยเล่น Stormgate ช่วงแรกๆนะฮะสิ่งก่อสร้างสิ่งนี้นี่จะเรียกว่า อะไรนะ Hellhound Farm หรือเปล่านี่แหละจำไม่ได้นะ มันจะ spawn ตัว unit ที่เรียกว่า วอชื่ออะไรวะ Warhog Well Hell อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นตัวลักษณะคล้ายหมูนะคล้ายหมูคล้ายหมานะฮะ เอามาโจมตีได้แต่ว่าอันนี้คือเขาเปลี่ยนงานศิลป์ใหม่นะให้มันดูแบบดูดีขึ้นมานิดหนึ่งนะ ก็เลยกลายเป็นตัว Gremlin กับ Tribute Pile นะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงไว้ครับ Iron Wall มาเติมอีก 4 หลังนะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงมี Weaver แล้วด้วยนะ Weaver นี่เป็น unit ที่เอาไว้ support นะ มี skill นะ อันนี้เลยนะ High Sight อ๋อ ก็คือเป็น unit ที่สามารถมองด้านบนหน้าผาได้นะ High Sight นะ เหมือนกับ unit บินเลยนะ ตรงนี้อะไร Soul Ripper This unit weapon deal 20%
Dimensional rift detected. A stormgate will activate soon.
มี 10% นี้ ยังไงครับเนี่ย งง เอาใหม่สิ unit ตัวนี้จะทำ damage 20%ให้กับ ที่คิดจาก Max Health ของ แล้วก็ 10%ถ้าหากว่า
A stormgate has appeared.
เป็น สิ่งก่อสร้าง การโจมตีแต่ละครั้ง deals a minimum damage of 5 อ๋อ โจมตี damage น้อยสุดก็คือ 5 และ damage มากสุดคือ 20อ๋อ น่าสนใจ แต่ที่แน่ๆนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงลงมา scout เจอพอดีนะ ฝั่งสีน้ำเงินมาขยายฐานตรงนี้นะ ตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีมันก็ต้องขึ้นมา โอ้ย มีแม็กมาดอน อ้าวตายไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห unit ที่เอาไว้กระทืบพื้นนะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน แย่แล้ว ยังไงครับเนี่ย Brute เข้ามาฐานแตกนะฮะ สีน้ำเงินไปแล้วครับ ตรงนี้ Tribute Pile ก็แตกตามไปด้วยนะฮะ โอ้โห พอ โอ้เขาเปลี่ยนแอนิเมชันสิ่งก่อสร้างใหม่ด้วยนะนี่ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวโมเดลนะเนี่ย ก็คือสิ่งก่อสร้างฝั่ง Inferno เวลาถูกโจมตีจนพังแล้วมันก็จะกลายเป็นเถ้าถ่านนะสูญสลายไปตามสายลม แต่ที่แน่ตอนนี้ฝั่งสีแดงมาแล้วนะแม็กมาดอนนะฮะ คิว Demon Hoof Hammer อะไร อ๋อทำให้แม็กมาดอนสามารถ stun unit เป็นพักๆได้นะเป็น unit ที่เอาไว้ support นะ แต่ว่าทำ damage ได้เยอะอยู่นะโอ้ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน Brute มาอย่างเยอะเลยนะ unit ขั้นพื้นฐานเลยนะ Brute เอ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า Brute มันมีชื่อด้วยเนี่ย คารินเซียนนะ โคเว The Echo One Verix Stormgaze โอ้โห ชื่อเท่มากแล้วตรงนี้อ้าวฝั่งสีแดงกด skill กระทืบนะฮะ Surge Smack ตรงนี้ครับฝั่งสีน้ำเงิน อุ้ย skill Flame On ของ Imp นะฮะ unit อะไรนะ unit คนงานนะ เป็น skill ที่จะทำให้ Imp เนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะ แล้วก็ระเบิดใส่ศัตรูนะฮะทำตัวเหมือน Baneling ของ StarCraft นะฮะ เหมือนของ StarCraft 2 นะแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงเข้ามาที่ Wellspring นะเพื่อเพิ่มเลือดนะครับผม มันก็คือน้ำพุฮิวนะบ่อน้ำพุฮิวนะ ใครที่ เคยเล่น Warcraft 3 นะฮะหรือว่าพวกเกม MOBA อย่าง .A อะไรอย่างงี้ หรือว่า อะไรนะ ROV League of Legends อะไรพวกนี้ นี่แหละฮะ mechanic เดียวกันนะแค่ไปยืนใกล้ๆก็ฮิวได้นะ แต่ว่าตอนนี้ ฝั่งสีน้ำเงินกะจะมาป่วนนะ ฝั่งสีแดงเข้ามาคุ้มกันได้ทันนะจังหวะนี้แม็กมาดอนตัวนี้ชื่ออะไรเทเลอร์ไบรท์เบน เนริส ตรงนี้บรูทอีโควันเอ๊ะทำไมใช้ชื่อเดียวกันได้ โอเค ชื่อมันน่าจะหมดนะฮะก็เลยต้องซ้ำ Corrupted Paladin โอ้โห เป็นกรซะด้วยนะ อันนี้ Corrupted Paladin อ๋อชื่อเดียวกันเลยนะ อยู่ใน2ตัวนี้นะ แต่ยังไงก็ตามนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงครับวาง Effigy นะ ขยาย Shroud เพิ่มเติมนะ ตรงนี้ เอ๊ะ ผมเห็นอะไรแวบๆทำไมมันเหมือนมีเอฟเฟกต์อะไรออกมา Stormgate จะเปิดนะฮะ ยังไม่เปิดนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็พยายามที่จะขยายฐานกลับมาณจุดนี้ที่เดิมนะ โอเควาง Effigy Effigy เป็นอย่างที่บอกนะเป็น skill ที่ต้องกดใช้จาก สิ่งก่อสร้างที่เรียกว่า Shrine นะ แต่ว่า Effigy เนี่ยสามารถที่จะวางนอกตัว Shroud ได้นะ แต่มันจะ มี เขาเรียกว่าไงมีเวลาจำกัดนะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดง โอ้โหทำลาย Effigy ทิ้งเลยนะ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี้ก็เป็น Infernal เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการ ทำลาย Effigy ทิ้งนี่มันก็จะ
Dimensional rift detected. A Stormgate will activate soon.
ทำให้ตัวเองเสียโบนัสไปด้วยนะ อย่างวันนี้ปะทะกันแล้วนะครับ อย่างดุเดือดเลยนะฝั่งสีน้ำเงินตรงนี้แม็กมาดอนชื่อโพริงนะครับผม <laughs> ชื่อเท่มากเลยนะ มาจากแร็กนาร็อกหรือเปล่าฮะเนี่ยตัวนี้ ว่าแต่ใครเป็นคนตั้งชื่อให้มัน <laughs> แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินอีกกันไม่อยู่นะ GG ฮะแต่ตอนนี้ยังไงครับ
A Stormgate has appeared.
ใช้คนงานเข้าปะทะกด skill Flame On สิครับ ไม่กดด้วยนะ โอเค กดอยู่นะ แต่ก็ทำ damage ได้ไม่เยอะพอที่จะต้านทานนะ สุดท้ายแล้วก็ต้อง GG ไปนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ โอ้โห ไม่ไหวนะ ไปแล้วนะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณอิมบอมแบทฝั่งสี แดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ